All I want, all I want, me and you, baby. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting?
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Prewery Land นะคะ อี พี สี่ ค่ะ กับการไปเที่ยวเกาหลี สิบแปด วันนะคะ แต่ต้องย้ำก่อนนะว่านี่เป็นทริปก่อนช่วงโควิดนะคะ ดังนั้นสภาพแวดล้อมต่างๆอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแพลนเที่ยวให้กับเพื่อนๆได้นะคะ วันที่ สิบ ค่ะ วันนี้เปรียวจะไปเที่ยวจอนจูกันนะคะ วันนี้เราก็เลยตื่นเช้าค่ะ แล้วก็มาขึ้นรถที่หน้าองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาหลีนะคะ ราคาค่ารถไปกลับนะคะ แค่ หนึ่งหมื่น วอนเท่านั้นค่ะ ต้องบอกว่าถูกมากๆเลยนะ ถ้าใครอยากรู้วิธีการจองตั๋วนะคะ สามารถไปชมกันได้ที่ อี พี สาม นะคะ บนรถก็นั่งสบายเลยทีเดียวค่ะ แล้วเขาก็จะแจกนี่ด้วยนะ ไกด์บุ๊กค่ะ พร้อมกับ เจ บี Tour Pass นะคะ บัตรนี้สามารถใช้เข้าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในจอนจูได้ฟรีเลยนะ ดูรายละเอียดต่างๆได้ในคู่มือเลยค่ะ ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะ สำหรับการเดินทางไปจอนจูนะคะ เราจะใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงค่ะนั่งรถไปสักพักนะคะ เขาก็จะจอดแวะจุดพักให้เราค่ะ ให้เราได้เข้าห้องน้ำหรือว่าไปซื้อของทานเล่นนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเวลาให้ สิบห้า นาทีนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเดินทางต่อค่ะ ต้องบอกว่าวิวสองข้างทางคือสวยงามมากๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าระหว่างเดินทางเรามาพูดถึงจอนจูกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ เมืองจอนจูค่ะ ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของจังหวัดชอนลานะคะ ที่นี่ค่ะได้รับการขนานนามนะคะ ว่าเป็นเมืองแห่งวัฒนธรรมค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากมาสัมผัสกับประวัติศาสตร์เกาหลีนะคะ หรือว่าประเพณีต่างๆเนี่ยต้องถูกใจเมืองนี้อย่างแน่นอนค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่จอนจูเลยนะคะ และเราก็มาถึงเมืองจอนจูกันแล้วนะคะ รถบัสก็จะมาจอดให้เราที่นี่เลยค่ะ Jeonju Hanok Village นะคะ ที่นี่ค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นที่เที่ยวไฮไลท์ของเมืองจอนจูเลยนะ เป็นหมู่บ้านโบราณสไตล์เกาหลีค่ะ ที่มีความน่ารักมากๆเลยนะคะ บรรยากาศนี่คือชิลมากๆค่ะ และพื้นที่เนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่นะคะ เราสามารถเดินเล่นได้อย่างเพลินมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้เมืองจอนจูยังเป็นต้นกำเนิดบิบิมบับหรือข้าวยำเกาหลีอีกด้วยนะคะ ใครมาที่นี่ก็ต้องลองมาทานกันนะ ในหมู่บ้านโบราณนี้ก็จะมีร้านดังๆอยู่ สองสาม ร้านนะคะ แต่บอกเลยว่าคิวยาวมากๆค่ะ แต่เนื่องจากเปรียวเคยมาเที่ยวที่นี่แล้วนะคะ ดังนั้นครั้งนี้ค่ะ เราก็เลยออกมาเดินเล่นรอบๆเมืองกันนะคะ มาดูวิถีชีวิตนะคะ ความเป็นอยู่ของชาวจอนจู บ้านเมืองของเขานะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ต้องบอกเลยว่านี่คือความเรียวแบบจริงๆเลยนะคะ และด้วยความบังเอิญนะคะ เราก็มาเจอเทศกาลดอกไม้ค่ะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยก็ไม่รู้เลยนะว่ามันคือเทศกาลดอกไม้นะคะ แต่ด้วยความที่เราเห็นว่าคนเยอะๆตรงเนินเขาเนาะ เราก็เลยเดินตามๆเขาไปนะคะ แต่ปรากฏว่ายาวจ้า เดินขึ้นเขาหนักมากนะคะ แต่เรามาขนาดนี้แล้วนะ ยังไงก็ต้องไปให้สุด ซึ่งตรงนู้นนะคะ เป็นจุดที่เราจะต้องไปให้ถึงดอกไม้สวยงามมากๆ พอเรามาถึงนะคะ ก็ต้องร้องโอ้โหเลยค่ะ เพราะว่าสวยงามมากๆนะเราจะเจอกับอุโมงค์ดอกไม้สีชมพูอารามแบบนี้นะคะ ที่บานสะพรั่งมากๆเลย นอกจากนี้เรายังสามารถชมวิวเมืองจอนจูทั้งเมืองจากบนนี้ได้อีกด้วย เรียกว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ กับการที่เราเนี่ยเดินเหน็ดเหนื่อยจนขึ้นมาถึงบนนี้ได้นะ แล้วอีกอย่างนะคะ คือมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เราเนี่ยไม่ได้ plan เอาไว้ ไม่ได้เตรียมตัวที่จะมานะคะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันมีที่ที่สวยมากๆนะคะ อยู่ที่นี่นะ แต่จากการที่เราเนี่ยชอบเดินเล่นลัดเลาะชมบ้านชมเมืองของเขานะคะ ก็ทำให้เราได้มาเจอที่นี่ค่ะ แล้วก็ได้มาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นแบบชาวท้องถิ่นนะคะ คนเกาหลีเที่ยวกันจริงๆ คือบนเนี้ยไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะคะ เป็นคนเกาหลีล้วนๆเลยจ้า พอเราลงจากเขานะคะ เราก็กลับมาเที่ยวกันที่ Hanok Village ค่ะ ที่แรกที่เรามานะคะ ก็คือที่นี่เลยค่ะ โบสถ์จอนดงนะคะ เป็นโบสถ์ที่เก่าแก่แล้วก็มีความสวยงามมากๆค่ะ ชาวเกาหลีนะคะ ก็จะนิยมมาเช่าชุดฮันบกหรือว่าชุดสไตล์วินเทจที่นี่นะคะ เพื่อที่จะมาถ่ายรูปแล้วก็เดินเล่นนะ ต้องบอกเลยว่ามีความคลาสสิกแล้วก็มีความน่ารักมากๆเลยนะคะ และเราก็มาแวะทานร้านนี้เลยนะคะ เป็นร้านขายเกี๊ยวนะคะ มีเกี๊ยวแบบต่างๆมากมายเลยนะ ที่สำคัญคือคนเยอะมากๆ คิวนี่ตั้งแต่ในร้านนะคะ ยาวออกมาจนถึงนอกร้านแบบนี้เลยค่ะ
เราได้ทำการชำแหละเป็นที่เรียบร้อย อันนี้เป็นวุ้นเส้น แต่ไส้แน่นมากคือทะลักอ่ะ อันนี้ก็เป็นปกติหมู เละนิดนึงนะเนี่ย วุ้นเส้นมาหกใส่ แต่อันนี้อร่อยสุด อะไรไม่รู้แต่ว่ามีเห็ดอ่ะ
จากในร้านนะคะ เราก็สามารถนั่งกินนะคะ แล้วก็ชมวิวไปด้วยได้นะ เราก็จะเห็นนะคะว่ามีคนเดินผ่านไปผ่านมาเยอะมากๆ โดยเฉพาะคู่รักหนุ่มสาวนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยอิจฉาเป็นที่สุดเลยนะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามากินย้อมใจกันต่อเลยดีกว่านะ ร้านนี้ก็คือห้ามพลาดเลยนะคะ จะเป็นขนมปังฝรั่งเศสที่มีความกรอบนอกนุ่มในมากๆ ข้างในนะคะ ก็จะเป็นหมูผัดซอสเกาหลีค่ะ กินคู่กันคือมันลงตัวกลมกล่อมสุดๆส่วนร้านนี้นะคะ ก็เป็นร้านขนมชื่อดังของเมืองจอนจูค่ะ ที่มีสาขามากมายเลยนะคะ กระจายตัวอยู่เต็มไปหมดค่ะ ภายใน Haneul Village นะคะ คือเดินไปทางไหนก็จะเจอแต่ร้านนี้แหละนะ ขนมเขาก็มีให้เลือกได้หลากหลายมากๆเลยนะคะ มาลองชิมกันได้ค่ะ แต่ที่เป็นไฮไลท์เด็ดนะคะ ก็ต้องนี่เลยค่ะ เจ้าวงกลมๆสีดำๆนี่นะ ใครมาก็ต้องซื้อกลับค่ะ ส่วนเราก็ไม่พลาดที่จะซื้อกลับเหมือนกันนะคะ และนี่นะคะก็เป็นเสน่ห์ของเมืองจอนจูค่ะ ที่เต็มไปด้วยร้านรวงนะคะ คาเฟ่ร้านอาหารต่างๆมากมายเลยนะ ที่มีความคลาสสิกแล้วก็มีความน่ารักมากๆนะคะ บวกกับคนที่มาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็จะใส่ชุดย้อนยุคกันเยอะมากๆค่ะ ทำให้นี่นะคะเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของเมืองจอนจูที่ชวนให้หลงใหลสุดๆค่ะ กลับมาถึงโซลแล้วนะคะ เราก็มาแวะช้อปปิ้งกรุบกริบกันที่เมียงดงค่ะ ร้านเสื้อผ้าแบบนี้นะคะ ที่เมียงดงก็มีอยู่หลายร้านนะคะ แต่ละร้านเนี่ยก็จะมีเสื้อผ้าที่เยอะมากๆนะ และราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ มาลองเดินเล่นกันได้นะ เผื่อได้เสียตังค่ะ ก่อนนอนเราก็ได้อิ่มๆกับขนมจากจอนจูนะคะ อันนี้เป็นเมนูที่เปรียวชอบมากๆค่ะ ลักษณะคล้ายๆขนมไข่นะคะ ดีงามสุดๆ
สวัสดีวันที่ สิบเอ็ด วันนี้อากาศร้อนมากนะคะ เดี๋ยวเราจะไป Haneul Park กันนะคะ โอ้ยสวยมาก โอ้ย แต่ที่หยุดนี่ไม่ใช่เลยนะ เหนื่อย โอ้ย
You crazy girl มา come เปียว crazy girl come here มา come here
เดินเหนื่อยเหรอ
เดินเหนื่อย
เหนื่อยเหรอบ้าไปแล้วเหรอ ฮะ
เออเป็นบ้าเลย
เดินเหนื่อยเหรอ
เหนื่อยจัดเป็นบ้าเลย Come here come very crazy girl you.
เดินมาบนนี้นะคะ ก็จะเห็นวิวของกรุงโซลทั้งหมดเลยนะ ซึ่งสวยงามมากๆ ส่วนตรงนี้จะเป็น World Cup Stadium ซึ่งตอนนี้นะเป็นรังเหย้าของสโมสร เอฟ ซี โซลนะคะ เรียกว่ายังไม่เคยเข้าไปข้างในเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงใครเคยไปมาแล้วก็รีวิวด้วยนะจ๊ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น Oil Tank Park นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราลงจากที่นี่แล้วเราก็จะไปที่นั่นกันต่อใครเดินไม่ไหวนะคะ ก็มีรถบริการนะคะ เสียตังค์นะจ๊ะ มาถึงแล้วนะคะ Haneul Park แต่เป็นฮานึนเวอร์ชั่นที่แบบว่า ยังไม่ลงหญ้าจ้า ตัดไปแล้วแต่หญ้ายังไม่ลงจ้า ไม่มีอะไรเลยค่ะ ใครจะมาเดือนนี้ก็ไม่ต้องมานะจ๊ะ ไว้รอมานู่นเลยจ้า ตุลงตุลาจ้า มาดูหญ้าสีน้ำตาลนะจ๊ะ โล่ง ใครชอบแบบแห้งแล้งแห้งแล้งก็เชิญ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดไฮไลท์นะ ที่เป็นแบบรังนก ขึ้นไปถ่ายรูปได้นะบนเนี้ย ก็จะเห็นวิวเมืองด้วยเหมือนกันข้างบนนะคะ
และเราก็มาต่อกันที่ Oil Tank Culture Park นะคะ ที่นี่ค่ะเป็นการที่เขาเนี่ยเนรมิตถังเก็บน้ำมันเก่านะคะ ให้กลายเป็น Culture Park ค่ะ ที่มีความชิคนะแล้วก็มีความครีเอทีฟมากๆค่ะ เป็นเหมือนกับพื้นที่สร้างสรรค์นะคะ ที่ต้องบอกเลยว่ารับประกันนะว่าสายมินิมอลเนี่ยต้องถูกใจอย่างแน่นอน จาก Oil Tank Culture Park นะคะ เราจะเดินต่อไปที่นี่เลยค่ะ World Cup Stadium นะคะ เราจะไปหามื้อกลางวันทานกันค่ะ กับที่นี่เลยนะคะ Home Plus Kitchen
เรากำลังจะกินข้าวกันนะคะ แล้ววิธีการสั่งอาหารของที่เนี่ยคือ เลือกเมนู คือเมนูแผ่นหนึ่งเนี่ย อันเนี้ยป้ายหนึ่งก็จะเป็นของร้านหนึ่ง เสร็จปุ๊บเราก็มาสั่งที่เคาน์เตอร์นี้นะคะ พอสั่งเคาน์เตอร์ปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ เป็น บัตรรอเรียก number อะไรแบบเนี้ย เออ แล้วเราก็ไปรอตามร้านเขาเรียก เราก็ต้องมาดูว่าร้านที่เราเลือกอะอยู่ตรงไหน อันนี้คือร้านที่เปียวเลือกนะ คือไม่ต้องสั่งที่ร้าน สั่งที่เคาน์เตอร์ จ่ายเงินที่เคาน์เตอร์ให้เรียบร้อย แล้วก็ค่อยมารับอาหารที่นี่ เดี๋ยวรอเขาเรียกก่อน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ เป็น food court ของ Home Plus สาขา World Cup Stadium ก็จะมีแบบ น้องน้ำอะไรให้แบบกงกดได้เรียบร้อย ปึ้งปึ้งมาแล้วค่ะ number ของเราคือสองหนึ่งสองเก้านะจ๊ะ
จากนั้นเราก็มาเดินเล่นกันต่อที่ย่านมังวอนนะคะ ที่นี่ก็จะมีมังวอน Traditional Market นะคะ จะเป็นตลาดแบบพื้นเมืองเลยนะ ที่มีของขายมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ของสดนะคะ หรือว่าอาหารต่างๆเนี่ยที่เป็นอาหารพื้นเมือง ขนมพื้นเมืองต่างๆ น่าทานมากๆเลยค่ะ
สตรอเบอรี่ สองพันเองนะคะ หกสิบบาท เต้าหงเต้าหู้มีหมดก๊อก มีทุกก๊อก มีทุกแบบ อันนี้คืออะไรอ่ะ เขามีให้ชิมด้วย
นอกจากนี้นะคะที่มังวอนก็ยังมีคาเฟ่อีกด้วยนะคะ และนี่ค่ะก็เป็นคาเฟ่ร้านดังนะคะ ที่ประตูทางเข้าร้านเนี่ยเป็นตู้กดน้ำสีชมพูหวานแหววน่ารักมากๆเลยนะคะ และก่อนที่เราจะกลับที่พักย่านเมียงดงนะคะ เราก็มาแวะที่ย่านนัมแดมุนค่ะ ย่านนี้นะคะอยู่ตรงข้ามกับเมียงดงเลยนะ และถึงแม้ว่าของช้อปปิ้งนะคะที่นี่อาจจะไม่ใช่สไตล์ของเรานะคะ แต่เรื่องของสตรีทฟู้ดอาหารต่างๆบอกเลยว่าเด็ดทีเดียวนะคะ มีร้านดังๆนะคะแล้วก็โซนร้านอาหารร้านปิ้งย่างที่คนเกาหลีนิยมมาทานอีกด้วยค่ะ
มาเลือกนมก่อนนะ อันนี้เป็น ยี่ห้อนมกล้วยนะคะ ที่แบบว่าใครมาก็ต้องกินนะ แต่กล้วยเราเบื่อแล้ว เราจะมาลองรสใหม่กัน อันนี้ รสลิ้นจี่พีชนะ จริงๆคือชอบกินพีช แต่รู้สึกมันน่าจะลิ้นจี่นำมากกว่า เดี๋ยวลองดู ก็อย่างที่คาดไว้นะ รสชาติมันจะออกแบบลิ้นจี่ มากกว่า คือไม่มีกลิ่นพีชเลยแหละ จริงๆมันคือแบบกลิ่นลิ้นจี่อย่างเดียวเลยอะจ๊ะ เอาง่ายๆคือมันคือนมลิ้นจี่นะคะ ใครมาก็มาลองกันได้
วันนี้นะคะเราก็มากันที่ตลาดกวางจังนะคะ ตลาดนี้ค่ะเป็นตลาดที่ใหญ่นะคะแล้วก็มีชื่อเสียงมากๆค่ะ พอเราเข้ามานะคะยังไม่ทันได้เดินเลยค่ะ ก็เจอกับร้านขนมที่ปั้นกันสดๆแบบนี้นะคะ ดูแล้วน่ากินมากๆค่ะ เราก็ไม่พลาดนะคะที่จะไปต่อแถวซื้อทานนะคะ แต่บอกเลยว่าคิวมันยาวมากๆค่ะทุกคน แต่เรานะคะก็มีความอดทนมากพอจนได้ขนมอันนี้มาทาน
นี่นะคะ กล่องหนึ่งมีแปดลูก ข้างในก็จะเป็นไส้ถั่วแดงแบบนี้
ที่นี่นะคะก็จะเต็มไปด้วยร้านอาหารแล้วก็แผงขายอาหารพื้นเมืองค่ะที่มีร้านให้เราเนี่ยได้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะคือเดินไปทางไหนก็จะเจอแต่แผงขายอาหารพื้นเมืองแบบนี้แหละนะแต่ละร้านเขาก็ขายคล้ายๆกันค่ะไม่ว่าจะเป็นพวกข้าวยำคิมบับนะคะต๊อกนะหรือว่าอื่นๆอีกมากมายเลยอาจุมม่าเขาก็จะคอยเรียกลูกค้าอยู่ตลอดๆนะชอบร้านไหนถูกใจร้านไหนก็นั่งได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาต่อกันที่ย่านแทฮังโนค่ะ ย่านนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งย่านมหาวิทยาลัยนะ แต่บอกเลยค่ะว่าที่นี่มีความแตกต่างกับย่านมหาวิทยาลัยอื่นๆค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะได้รับการขนานนามว่าเป็นบรอดเวย์เกาหลี แทฮังโนนะคะก็จะเต็มไปด้วยโรงละครมากมายเลยนะ ใครที่ชอบดูละครเวทีก็ต้องมาที่นี่เลยค่ะ บอกเลยนะว่าสายศิลปะต้องถูกใจที่นี่อย่างแน่นอน แล้วเรานะคะก็มาต่อกันที่ย่านมหาวิทยาลัยอีกหนึ่งย่านค่ะ นั่นก็คือย่านมหาวิทยาลัยสตรีซังชินนะคะ ย่านนี้ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งย่านที่น่าเดินมากๆนะ เพราะว่าไม่ค่อยมีชาวต่างชาติค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักศึกษาชาวเกาหลีนะคะ ถ้าเกิดใครที่เบื่อๆกับการที่เราเนี่ยมาเดินช้อปปิ้งแล้วก็เจอแต่คนไทยนะ ไปที่ไหนก็เจอแต่คนไทยเนี่ย ก็ลองมาเดินเล่นที่นี่กันได้นะคะ แถมของต่างๆเสื้อผ้าต่างๆราคาไม่แพงอีกด้วยค่ะ ช่วงเย็นนะคะ เราก็มาแวะหาอะไรทานกันที่ย่านอีแดค่ะ ร้านแรกเลยนะคะ ที่เราต้องแวะก็คือร้านขนมปังค่ะ มาหาซื้อของไปทานเป็นมื้อดึกนะคะ ต้องบอกว่าขนมนี่หลากหลายมากๆ แล้วก็น่ากินทั้งนั้นเลยนะ แต่ที่เป็นมื้อหลักของเราค่ะ ก็ต้องร้านนี้เลยค่ะ เป็นร้านหม่าล่านะคะ ที่เขาจะให้เราเนี่ยเลือกเครื่องต่างๆค่ะ แล้วก็เอาไปชั่งนะคะ ราคาก็จะคิดตามน้ำหนักค่ะ จากนั้นแม่ครัวก็จะไปปรุงเป็นหม่าล่าร้อนๆให้เราได้ทานนะคะ คือร้านนี้นะคะ เป็นหม่าล่าแบบจีนแท้ๆเลยนะ สูตรจากจีนนะคะ แม่ครัวเป็นคนจีนนะคะ แล้วรสชาติคือแบบจีนสุดๆ มีความเผ็ด มีความชาลิ้นมากๆนะคะ แล้วเครื่องเนี่ยก็มีหลากหลายค่ะ ผักต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะ แถมยังมีข้าวร้อนๆให้เราได้ตักฟรีแบบไม่อั้นอีกด้วยค่ะ สำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาด อี พี สุดท้าย Korea Vlog อี พี ห้า ค่ะ